ไม่ชัวร์ชัวร์
One enemy remaining.
โอ้โหเฮียสะบัดเกือบไม่ทัน ไปเพื่อน
One enemy remaining.
เพื่อนเป็นไง ถ้าผมชอบแม่เพื่อนผมต้องบอกเพื่อนหรือบอกแม่ก่อนดีครับบอกแม่เพื่อนเลยครับเราชอบใครเราก็บอกคนนั้น
เฮ้ยมึงไปเล่นเอดิ
sorry แบบเพื่อนกูเล่นตัวนี้ไม่ค่อยเป็นเพื่อนกล้ามขึ้นยังพี่ลำยังเลยครับแต่อยากกล้ามขึ้นอยู่ผมอยากกล้ามขึ้นไปสักไม่ใช่อะไรนะไม่ได้อยากแบบเลยออกกำลังกายหรอกแค่อยากสัก
B.
เฉยๆ
One mid link.
นี่พูดตรงๆ
Going A, going A, going A, going A.
เอาเอซ่าน้องให้นะ ไม่ชัวร์ชัวร์
มันวางเฮียอะไรมากูตกใจหมดเลย <laughs> มันวางอันนั้นมาทำไมอ่ะมันกวนตีนปะวะ สักตรงไหนครับสักแขนครับผมชอบแบบว่าเนี่ยทั้งแขนนะแต่เห็นว่าแขนผมมันเล็กอยู่อ่ะผมอยากสักอย่างเงี้ยทั้งแขนอะไรเงี้ยแต่ว่าแขนผมมันเล็กไงผมเลยไม่อยากสักก่อนถ้าแขนเล็กๆมันไม่สวยไงใช่ไหม
Spike planted.
สักเช็คไงอย่างแขนขวาสักอะไรแขนขวาก็สักแบบพวก พวกสักทรงองค์นารายณ์อะไรพวกเนี้ยอืม แขนซ้ายเหรอก็พวก สักแบบพวก สักชาติราชสีห์อะไรพวกเนี้ยไม่ได้สักอะไรหวือหวามากครับ
The fuck?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวกูแตกแล้วเฮ้ย
Last player standing.
<laughs> สักรูเดมอนมาพี่เขาว่าของมันดีเหรอสักแล้วชนะอุสักรูปโดเรมอนเลยเฮีย ไม่รู้ไอ้โซว่ามันรอดได้ไงวะ
One mid, one mid.
Last player standing.
กลางอีกตัวใครเอาเลน่าไปตุ๋ยกลางวะไม่เห็นโอเมนอยู่ B main กูนึกว่าแม่ง B main หมดเลยมันเอาเลน่ามาตุ๋ยกลาง
ว่าที่นี่คัดได้ปะ
ว่ามีสิทธิ์อยู่วะเพื่อน
Spike planted.
ไม่มีสิ
เออเชื่อมั่นในเพื่อนรักเราเลยเดี๋ยววางเป้าดีอยู่วางเป้าดีอยู่
ที่นี่ใครเนี่ย ดูการวางเป้าครับจังหวะนี้
โอ้โหวางดีจัดเลยวะเช็คทุกมุมเลยเอ้ยอะไร เฮ้ยเฮียคมจัดดูดูผิวผิวเอ้ยเฮ้ยแดนลอก
One enemy remaining.
Oh. The fuck I know.
I know พ่อมึงอะเป้าไม่เห็นหันทางนั้นเลย
Oh.
I know <laughs> บอกว่า the fuck I know แต่เป้ามึงเล็งอยู่ตรงเนี้ย เป้าเล็งอยู่ในสายบอกโอ้ I know
เฮียสามศูนย์แล้วเฮียอะไรเนี่ย
เออเพื่อนเอาดีๆเพื่อนไอ้เฮียกูชนะมาสองตาติดแล้วเฮียซูนนี่สัตว์หรือหรือกูเหมาะกับการอยู่คนเดียววะเฮียตีเวซึ้งอีก
Shot in, I shot in already. One side, one side.
โอ้ยมันพีมาเลยว่ะเพื่อนช่วยด้วย
Last player standing.
รู้ว่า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 บอกให้กดดูลิสที่เราไม่กดไอ้เหี้ย
ถ้าเดี๋ยวเด็กๆมันล้อไอ้เฮียคอมเราคอมแข่งเลยนะเว้ยซูในศาสตร์มึงดูคอมเราดิแอตต้าเนี่ย
แล้วมึงดูคอมมันดิคอมยิงสี่ศูนย์
เค โอเนี่ยส่วนคอมมันยิง
ยิงเขายิง
สี่ศูนย์แล้ว
สี่ศูนย์
nice โอ้คมว่ะดูดิที่เพื่อนเราให้แล้ว
อยากรู้เหรอ
Just now.
อยากรู้ก็ไปดิ
วางของกันเลยเราชัวร์
One enemy remaining. Flawless.
โอ้โหเฮียสะบัดเกือบไม่ทัน
C M N.
เดี๋ยวกูช่วย
Omen and Chamber Anon.
กูแฟดได้นะ
เอาเลยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนสวยเพื่อนมันวิ่งเข้ามาแบบไม่สนโลกเลยวะคมเพื่อนเอาแม่งดิโอ้
Spike down A.
Side or what?
ไอโซนลอง under ไอโซน
ใช่ใช่ใช่
ไม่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 อย่าทำแบบนี้
Last player standing.
อ่าเอเมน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 
ว่าโดนมามุมเนี้ยคือโดนนะ
โอ้ย
กูว่าโดน
ไอ้เหี้ยมันเข้ามา
เพื่อนเรายิงไม่โดนไอ้เหี้ยว่าโดนแน่เลยวะไม่มันนานยังอะ
หาอยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยบอกมันนิ่งไว้ดิมุมดีแล้วอย่าอย่าอย่านิ่งไว้อย่าอย่าอย่าโอ้ยโอ้ยทำไมมุมอะไรอะ มันเล็งไงหลอกทำไมจอดทำไมอะ
มึงเล็งฝั่งอะไรกัน
ดูสดได้ทางไหนครับพี่ดูสดได้ทางนี้เลยครับ
หรือว่าลุยควันไปช็อตนี้ครับลุยควัน
คือได้ เฮ้ย
What the fuck?
โอ้ยเฮียกูจะร้องไห้ไว้เฮีย
วัดกันหมด มาเก็ตตัวหนึ่ง
Spike planted.
ผมมาเพื่อน ผมมาเพื่อน เอาแม่งอีกดิเพื่อน
ไอ้ตัวนึงเร็วเร็ว
ไว้หนึ่ง
One enemy remaining.
ไว้หนึ่ง
ไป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 กูเจ็บกูเจ็บเดี๋ยวกูมีมีดมีมีดมีมีด
ได้เพื่อน เฮ้ย market เพื่อน
Market, market.
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปโซน
ฮิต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 
วิ่งเข้าไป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 
Last player standing.
แปดสิบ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 
เอาจริงไงเพื่อนสองคนพอปะเราสองคนพอนะ ไปดูดูเพื่อนเราเพื่อนเราชอบใจเว้ยเพื่อนเราชอบใจ เพิ่งไปอีกไหมเฮ้ยไปไปไปว่าเพื่อน
มีใกล้ได้นะเว้ย
เออ เออ เอามีอีกดอกหนึ่งเหรอ
ล็อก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 
เอายิงขา ผมมาเพื่อน ผมเล่นฉลาดวะ เฮ้ยสวยเพื่อน ไอโซนสแปม ตรงนี้
Lane, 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 lane.
เล่นตัวหนึ่ง
Sova one H P.
One enemy remaining.
สวยเพื่อน
Drop left.
สายซ้าย สวยเพื่อนกูดิเพื่อน
I'm so good. Thank you, thank you.
เฮีย โคตรโหดเลยเพื่อนเอามันอีกเอามันอีก หกหกแล้วเพื่อน สวยเพื่อน
In short.
Spike down mid.
โอ้โหมิดวันมิดเฮ้ยแม่งมีกายอีกตัวหนึ่งด้วยเฮียกูแม่งเลยกูน่าปาดปาดแม่งไปเลยแม่งตายตายโหง
Last player standing.
โอ้โอ้ แม่นพี่
<laughs>
เอาจริงไป
อืม
เอ้ายัดแม่แม่น
เช็คเยอะไปหน่อย ไอ้นั่นมากับความมั่นใจล้นเลย ไอ้โซว่าเราเป็นไรอ่ะเพื่อน พี่เรารู้จักของดำของเขมรตองของจริงอะไรอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ พี่ลำอยากเปิดพี่ว่าเปิดพี่เลยน้องขอเพลงเศร้าแบบเอาแบบกินข้าวไม่ลงเลยโหเศร้าอะไรมาคุณมูเปียเดี๋ยวผมจัดให้
It's going short.
เป็นล้านเลยเพื่อน <laughs> เป็น ไม่รู้ <laughs> กูยิงไปเป็นล้านเลยใครบอกบีไว้สัตว์ เฮ้ยเพื่อนโซว่าเราแบบทรงดีอยู่
เจ็ดแปดต้องใส่ต้องใส่แล้วเจ็ดแปดสามน่าจะเก้าสาม
Spike planted.
<laughs> คือถ้าแปดสี่ comeback ได้อยู่เพื่อน
โอ้โห
ท่านี้ยากหน่อย อุ้ยเป้ามันเป้ามันบานด้วยอะ
Last player standing.
One heaven already. Heaven, heaven.
เกาหัวเลยกู พี่เขาพี่น้ำดายฟุกหน่อยไอ้ฟุกเหรอไอ้ฟุกแม่มันก่อกวนเหรอไอ้ฟุกอะไอ้ฟุกไหนมีหลายฟุกนะชื่อพ่อใครปะเนี่ยพี่ซื้อคอมมาจากพี่ซื้อคอมมาจากไหนครับ I have ซี พี ยู จัดให้เลยครับ
That'll work. That'll work.
เก็บเก็บ
Recovering it. Taking that back.
เก็บ หลอกครับเขาเรียกว่าหลอกครับแล้วก็ทำการ
Taking that back.
Maybe walk.
smoke heaven ครับ แล้ว smoke A short ครับ
Back there.
Maybe.
ไม่ต้อง contact นะ
Go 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 go
เพื่อน let's go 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 go
Oh, okay.
Concealment.
เอ้ยเจ็ดเดินดิเจ็ดเจ็ดเดินดิเจ็ดเจ็ด
<laughs>
That is the obscuring vision.
go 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 left side left side nice nice let's go let's go นี่ปิดประตูดังโกดังโกไม่ไม่ไม่เจ็ดเจ็ดเจ็ด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Shut up, smoke bro.
เอาเอาเอา
เจ็ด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  เจ็ด
Spike down A.
sixty
One enemy remaining.
one minute
Last shot.
เฮเว่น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 
I'm lagging, I'm I'm lagging, I'm lagging.
เอาเอาเอา
ถือปืน ถือปืนก่อนเพื่อนเอ้ยมันยิงยิง
I'm lagging
I'm lagging, I'm lagging.
Worse than you.
I'm lagging
What happened?
I'm lagging I'm lagging
You can tell a person's character by their
ลามเฮเว่นออกยิงกูหัวแตก
ไอ้เหี้ย เจนแบบไม่กล้าเดิน
first action.
เปิดเลยพอเปิดใส่
Right there. Right there.
กดแดไปไอ้ช็อตเฉยเลยดังโกดังโกไม่ไม่ไม่เจ็ดเจ็ดเจ็ด
Oh, so you right there, right there, and go there.
ไอ้มันหาจังวะ
Go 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 go
ไอ้ตอนแรกมันยังมันแบบ ใจไม่โคตรตุ๊ดเลยอะ
Hey, Astra, Astra. Could have.
รู้กด smoke ไปแล้วเพื่อน
Walk, walk.
มึงอย่าหลอก
I was low.
ฟังผิดกัน
Easy win, man. We win.
ดูดูสว่าดิไปแล้วสว่าไปก่อน
Out of the charges.
ว่าเทล
Wait,
เฮ้ยใครอะ
Out of the charges.
กด E ไม่ได้อะเพื่อน
Concealment.
ไอ้ลำระวังไอ้ลำบีเมนตามตูดกูมาตัวนึงล่าสุด
เฮ้ย
ที่ควายออกมา
One enemy remaining.
Jett tunnel, Jett tunnel.
กูเล่นอะไรชัวร์อ้าวไม่มีดาวแล้ว <laughs> Nice one bro let's go guys เย็นเพื่อน
Sheriff man, Sheriff man.
มันกูอยู่กับ เพื่อน รัก
Go, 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 Jet. Suicide mission.
Walk walk fight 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 fight
ไปดิเฮีย
Yeah,
I think we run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 
mission, nice.
I think run B now. Run B. four A.
Out of the charges.
Run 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 Oh no smoke
Covering it.
Oh.
I need that back.
<laughs> Very good.
Yeah, I think B should be clear. Care one C T.
Market, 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 market.
I have no down. Oh, someone help me.
Yeah, I'm coming, I'm coming. Don't die.
Inside, inside.
เพื่อนเพื่อน
นำขึ้นให้
ว่าให้หนึ่งตัวเพื่อน
Creature is dead.
One market to side. One market to side.
Hey, four, four, four.
เอ้า
Last player standing.
Hey, fast lane.
จะไปยังไงเนี่ย
ถ้าอยากเห็น กลัวจริงเดี๋ยวกูจัดให้
Yeah, I
โอเคโอเคครับ
Go go.
I needed concealment. Blocking vision.
โอ้เห็นหมดเลย
Rushing out
Let's go guys.
เล่นเล่นเล่น
Eh, stair, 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 stair.
One enemy remaining.
เพื่อนเป็นไง
B main, B main, B main. I think B.
เฮ้ย
B main, B main. Ah!
ไอ้ซูจะตาย
Ooh.
Market, market. Lock, lock.
Maybe go, go back maybe?
Picking go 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 pick Close the door.
I killed them.
Winnable winnable winnable.
Market.
I got market.
On the right.
One enemy remaining.
One city last, city last.
Let's go guys.
Team eight.
เนี่ยเวลากลัวจริงมันประมาณนี้เว้ยเพื่อน
Come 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 shoot the recon recon
Concealment. Blocking vision.
Thank you for the recon.
ใช่ใช่ใช่
Right side, right side, right side.
Oh my god.
That's that's three B.
Spike down B.
นี่ทำไงดี
They stack everywhere we go, man. What the fuck?
หนึ่ง
ชนะได้ชนะได้ชนะได้อยู่
Somebody flank.
Last player standing.
เออชนะได้อยู่ชนะได้อยู่
ชนะพ่อมึงอะ
ชนะได้ชนะได้อยู่ชนะได้อยู่
นี่อ่ะ Nice try guys, nice try.
Defenders win.
What the fuck, man?
Hello.